เดินไปเดินไปตรงไปตรงตรง
มึงเดี๋ยวมึงใจเย็นคือมึงดูให้แน่ใจก่อนได้ก็ได้นะเว้ย
ไม่แน่ใจแล้วทางนี้ไม่มีแต่ใครแน่นอน
มึงก็ส่งรูปนั้นมาให้พวกกูดิ เดี๋ยวกูดูให้
ไอ้ตังมันถ่ายไปแล้วอะ
ตรงแล้วก็ทางซ้าย
ซ้ายเนาะ
ซ้าย
ระวังแล้วกันนะ
ขวา
ขวา
นี่นะโอเคแล้วก็ขวา
ขวา
จบฟ้าแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคแล้วก็มันจะมี ใช่แล้วก็ซ้าย
อะไรนะ
ซ้าย
ขวาแล้วก็ซ้าย เนี่ย
อืม
แล้วก็ซ้ายเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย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 
ว้ามึงไอ้โอ้ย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 
ไอ้ ให้มันตกใจแล้วก็เอาตรงมา
เฮ้ยจะไปเลย
เจ้า
แล้วก็ตรงแล้วก็ตรงตรงตรงยาวๆเอ้ยตรงแล้วก็ซ้าย
ซ้ายใช่ไหม
ตรงแล้วก็ซ้าย
เฮ้ย
แล้วก็ขึ้น
กูอยากจะร้องไห้
อันนี้เหรอ อันนี้เปล่า
ขึ้น แล้วก็ซ้าย
นี่เนาะ รอละ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เฮียอะไรนี่
เอา
ทำไมเอ่ย อ่ะ
เอาเหี้ย
เอา what
กลับทางเดิม
อะไรอ่ะ
ชิ
เอาวันวันวัน วัด
กูไปแล้วกูจะโดนรอบสองไหมไอ้จำเชี่ยนั่นน่ะ
จำสแกร์ตามจุดดีอ่ะ
จำตามจุดเลย มันไอตัวมันหน้าประมาณนั้นแน่ๆอะ ถ้าเกิดมาวิ่งเป็นจูออนนี่คือกูคิดเลยนะ
โอเคมันตรงตรงมาตรง
ตลกไอสัตว์นั่นหนึ่ง
ตรงซ้าย ตรงซ้ายขวาเอ้ยตรง
ตรงใช่ไหม
ซ้าย
ซ้าย
นี่นะนี่นะซ้ายไปยาวแล้วก็ขวา แล้วก็ตรง
ดูดีๆมันมีสองทาง
ซ้ายขวาตรง
เดี๋ยวทางไหน
แล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย
ซ้าย
มันจะมีทางแยกอยู่
ขวา
แล้วก็ขวา
แล้วตรงนี้ใช่ไหม
ตรงตรงแล้วก็ขวาตรงไปแล้วก็ขวา
แต่มันซ้ายนะ
แล้วมันจะมีสี่แยกมรณะอยู่
เออ
แล้วก็ตรงไป
ไป
แล้วก็ขวา
ขวา
แล้วก็ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายยัง
เนี่ยโอเคซ้าย
ตรงไปแล้วก็ แล้วก็ ขวา
ไป ตรงอีกใช่ไหม
ตรงไปแล้วขวา ไม่ทางนั้นแหละทางนั้นแหละไอ้สี่แยกมรณะแหละ
นี่มันทางตันเพื่อน
ทางขวาไปทางขวาแล้วก็ซ้ายขวา
ตลกกับกูปะเนี่ยตัง
ไม่ก็ดูแบบนี้อยู่เนี่ย
ซ้ายใช่ไหม
ซ้าย
โอ้ไฟกระพริบ
แล้วก็จะมีทางอยู่สี่แยกอยู่
แล้วไงต่อ
สี่แยกแล้วก็ขวาแล้วก็ตรง
ขวาแล้วก็ไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัว
แล้วก็ อะไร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 
มันมีตัวไอ้สัตว์พวกมึง
อะไร แล้วก็ซ้าย
อ้าอ้า
เฮีย
เนี่ย
เฮีย
โอ้ยโอ้ยจีสัตว์
ไอ้เฮียดักหน้า ไอ้เหี้ยถึงทางออกเลยเมื่อกี้เว้ยถึงทางออกเลย แต่เมื่อกี้มึงแค่ตรงไปถึงทางออกแล้วมันมาดักหน้ามึงตรงทิปเลยเว้ยตรงทางออกเลยเว้ย ไอ้นี่จ่อเจ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยมันจ่อหน้าเลย รู้ตัวเลยแม่เป็นเจอหน่อยพี่ ถ้ามีมันไอ้เหี้ยตรงมาถึงทางออกเว้ย
มันคานมาแบบจูออนเลย
ไอ้เหี้ย
ตังเมื่อกี้ตกใจจริงๆเว้ย
ไอ้เหี้ยก็ตกใจก็ดูไลฟ์ไปอยู่ไอ้เหี้ยมึงวิ่ง ตายไปเลยตัวขาวๆไอ้เหี้ย
มันน่ากลัวมึง
ขาวดิไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์คือมึงเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็
เฮ้ย มันมีตัว
อะไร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 
มันมีตัวไอ้สัตว์พวกมึง
อะไร แล้วก็ซ้าย
อ้า อ้า
ไอ้เหี้ย
เนี่ย โอ้ย โอ้ยจีสัตว์